นเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ขอบคุณค่ะ
คนเฮาครับเลือกเกิดบ่ได้ครับ แต่เลือกในสิ่งที่ตัวเองรัก เลือกในสิ่งที่จะทำความดี ให้สังคม ให้กับครอบครัวนะครับ น้องต๋อมดลฤดี นะครับ
ครับผม ขอบคุณพี่น้องสุภสุคนครับแฟนคลับนะครับพี่น้องสุภสุคนครับจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับให้โอกาสนะครับหมู่เฮากะได้มา นั่งร้องเพลงอยู่หม่องนี้